we <laughs> แอดมาเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทใครอยากคอเสียกับแชมนะคะแอดมาหนึ่งร้อยบาทแอดนี้เท่านั้นนะคะที่รักเห็นหมดคอดหมดไม่มีิเฟซ ไปเดี๋ยวพี่แอดมินอ่าแจงคิวให้นะคะอันยองมันปิดฟีดเช่นเหรอพวก้องทำไงวะเนี่ย ทักไปสมัครยังคะ,คงคะแอดเฉยแอดมินไม่ทักหานะคะต้องทักไปด้วยพี่รักหนึ100่งร้อยเองคะ่ะไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะเลยแต่เมื่อคืนในกลุ่มเด็ดมากเลยนะครับ น่าร to nice. ักที่สุดเลยเบตจริงหรออยากรู้ต้องแอดไปค่ะหนึ่งร้อยบาทเงินหลังตู้เย็นยุดไปซับโอลิแฟนเยอะกว่านั้นนะคะ อันนี้เรียกคอเพเวทเลยนะที่รักแต่จะได้คิวช้าช้าเร็วขึ้นอยู่กับพี่พี่แอร์อะคะ่ะเดี๋ยวคืนนี้ตามเข้าไปอีกครับน่ารัก Hello, อยากเห็นหมดถอหดหมดนะคะที่รักแอดมานะที่รักจะได้คิชวช้าเร็วขึ้นอยู่กับที่รักแอดมาเลยนะคะ ต้องสมัครแล้วจะได้คุยกับคนอื่นรู้เรื่องใช่ลระอ่าคุยกับพี่แอดเลยค่ะได้ค่ะแจ้งพี่แอดเลยนะคะไปดูให้แชมป์ก็ได้ เดี๋ยวรีบไปทำรก่อนนะคะจะโ,โอเคค่ะไม่ค่ะอันนี้คือห้องรับแทมเลยนะคะไม่ใช่โปรโมทไม่รับโปรโมทคะ่ะ เตียวมาจ้างค่ะไม่ได้รับใครที่อยากคอกับแชมแอดมานะคะอันนี้หนึ่บาทไม่ใช่อ่ะเทียวมาจ้างค่ะไม่ได้รับ ที่ีวันนีล้ละแอดมาเลยนะคะจะได้คิวตามที่พี่เราแอดมาเลยยังใครจะเป็นบ้าหายวันเดียวหายละ่ะ ใช่ค่ะคอสองต่อสองแต่คิวจะนานหน่อยนิดนึงถ้าพี่ไม่รีบแอดนะคะในไลน์ค่ะอันนี้คือไอดียไลน์มีแอปข้างหน้านะคะมันเป็นคอสองต่อสองมันจะมันจะนานหน่อยเพราะหนูคอได้ครั้งละคนนะคะกินแล้ว ไหนไม่หุบหนูเหรอกินแล้วอย่างนี้ทำอะไรเนี่ยหนูนั่งเฉยนะเบียขอมพี่จะไม่ช็อกเลยเหรอ ข้อกับหนูนะคะเห็นหมดพอดหมด,หมดไม่เซน็นเซอร์หน้าเราเซน็นเซอร์ไม่ได้อยู่แล้วเพว่คอน,นะคะไม่ปิดหน้าแล้วกันอ่ะไม่ปิดหน้าที่ร้านหนึ่งร้อบาท แล้วแต่คนค่ะ <c oughs> ถ้าไม่เสร็จฉันไม่อยากฉันไม่อยากแบบจบงาน <c oughs> เอาจนที่เสร็จอ <c oughs> ขอตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ค่ะตอนนี้ไม่ได้ค่ะเมื่อกี้นั่งแหวกเสื้อยเฉยังนินอยากดูก็ต้องตามไปนะคะไม่เอาดีกว่าคือมันลอยเดียวอะ่ะขอ้อลเปเวทนะ Money shit, ain't shit if I ain't with you, babe Give it all away just to get you back You Can't put a price on what we have Say time is money but money can't make no time I'll do it till I'm Sometimes it don't shine Life uh. <characterized> <music> <theat> is so a bitch but sometimes it's alright So I'ma let go Of things I can't control. Can control Ain't go oh, oh, uh. Ain't go oh, oh. I Don't want oh, to see me take it มันเป็นคอค่ะไม่ใช่ไล์อาะพี่กาไป็นอนไหร You're uh -huh. something to see, but you close by, You touch my hands are tied. You're I'll with you, are such a good girl,